แต่ขายวันแรกขาดทุนนะ คนไม่กล้ากินก็กลัวไม่อร่อยหลานป่วยคนหนึ่งหลานเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว พ่อแม่เขาแยกกัน เราก็ต้องส่งเสียให้เขากิน เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทนต้องทำช่วงที่ให้เขาเสียบหัวกุ้งเองอ่ะป้าทำคนเดียวป้ามาขายดีที่เขามารีวิวให้นี่แหละ ก็มีหัวกุ้ง ตัวกุ้ง ไข่ปลาหมึกกล้วย ไข่หมึกกระดอง เนื้อคอ แล้วก็หนวดปลาหมึกสายแล้วหมึกกระดอง แล้วก็แมงกะพรุนติดใจป้าว่าเป็นน้ำจิ้มมากกว่า เพราะเราจะทำน้ำจิ้มรสจัด คนเขาก็ชอบรสนี้กันอ่ะเผ็ดเปรี้ยวหวานเลยอย่างเงี้ยชอบรสจัดจัดท้อได้แต่อย่าถอยทนเอาลูกทนเอาขายใหม่ๆก็ไม่มีลูกค้าหรอกเหนื่อยต้องทนท้อได้แต่อย่าถอยลูก ชื่อป้าส้มเกลี้ยงค่ะ ร้านหมึกย่างเรวดี57เนี่ยเข้า12 ปีค่ะตรงนี้นะ สมัยเป็นสาวป้าก็ทำงานโรงงานทำนาค่ะ ที่โคราชค่ะทำนามันไม่ดีฝนมันไม่ดี ปีนึงก็ได้เงินทักทีนึง
แล้วทำไมมาขายปลาหมึกอ่ะ
ก็พี่สาวเขาขายอยู่มาช่วยเขาขายแล้วเราก็ฝึกกับเขาแต่เจ้าของสูตรเขาจริงๆอ่ะเขาเป็นน้าเขยอาเขย แต่เขาเสียไปแล้วอาเขยก็สอนให้ลูกให้หลานทำกิน แล้วก็แบ่งลูกหลานกันใหม่ๆมันก็เกะๆกะๆอยู่นะถ้าเป็นแล้วมันก็ไม่ยากนะ แต่ขายวันแรกขาดทุนนะคนไม่กล้ากินก็กลัวไม่อร่อยซื้อก็เสียตังค์ก็กินไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ยขายไม่ดีอ่ะวันแรกอ่ะทำไมกูขายไม่ได้ตังค์วะขายเสมอทุนอะไรอย่างเงี้ยหลานป่วยคนหนึ่งหลานเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวพ่อแม่เขาแยกกัน เราก็ต้องส่งเสียให้เขากินไปหาหมออะไรเงี้ยก็ต้องเราหมดเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทนต้องทำคนข้างหลังรอกินมีหลานเลี้ยงหลานท้อได้แต่อย่าถอยถ้าถอยก็เจ๊งก็ต้องสู้ค่อยๆขายไปก็มีลูกค้าใช้เวลาอยู่นะลูกเป็นเดือนอยู่นะคนเขากินเขาก็อร่อยเขาก็ปากต่อปากก็เลยเราก็มีลูกค้า ช่วงที่ให้เขาเสียบหัวกุ้งเองอ่ะป้าทำคนเดียวป้ามาขายดีที่เขามารีวิวให้นี่แหละเมนูนะก็มีหัวกุ้ง ตัวกุ้ง ไข่ปลาหมึกกล้วย ไข่หมึกกระดอง เนื้อคอ แล้วก็หนวดปลาหมึกสายแล้วหมึกกระดอง แล้วก็แมงกะพรุนทุกอย่างละ5 โล ไข่20ค่ะไอ้หนวดที่50หมึกกระดอง200ติดใจป้าว่าเป็นน้ำจิ้มมากกว่าเพราะเราจะทำน้ำจิ้มรสจัด คนเขาก็ชอบรสนี้กันอ่ะเผ็ดเปรี้ยวหวานเลยอย่างเงี้ยชอบรสจัดจัดก็จะมีพริกมีกระเทียมมีพวกนี้แหละพริกขี้หนูสวนกับพริกแดงผสมกันค่ะพริกสวนจะทำให้หอมพริกแดงจะมีสีสันทำให้น่ากินพริกสวนที่ขาดไม่ได้เพราะมันจะทำให้คนกินหอมกระเทียมไทยค่ะกระเทียมเล็กกระเทียมไทยมันจะหอมมะนาวลูกค่ะถ้าทำสดแล้วมันจะหอมมะนาวมากกว่าหอมเครื่องอ่ะมีถ้วยละ60กับ20
ปลาหมึกเนี่ยป้ามีวิธีเลือกไหม
เราต้องไปดูเองต้องไปดูสดไม่สดเราต้องดูเขาขายมานานเราก็รู้เราก็ดูที่มันหัวมันเขียวๆเด้งๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าหัวเหี่ยวๆมันก็ไม่สดปลาหมึกมาแล้วก็มาผ่าเอาไส้เอาพุงมันออกก่อนแล้วก็มาล้างเกลือล้างหลายๆน้ำให้มันหายคาวหายเค็มหมักป้าก็ซีอิ๊วซอสผสมกันแล้วก็หมักผสมน้ำให้มันเข้ากันอ่ะช่วยให้ดับคาวค่ะ เมื่อบอกว่าท้อได้แต่อย่าถอยทนเอาลูกทนเอาทนจนกว่าเราจะมีลูกค้า ขายไม่ใหม่ก็ไม่มีลูกค้าหรอกค้าขายนะวันเดียว2 เดือนไม่รู้เรื่องหรอกเราต้องทน เหนื่อยต้องทนท้อได้แต่อย่าถอยลูกต้องทนเอา เหนื่อยก็นั่งเหนื่อยทีเข็นรถจุด2-3 เที่ยวกว่าจะมาถึงที่ขายไกลจากซอย63มา3ตรงนู้นเข็นมาเนี่ยเข็นไปเข็นกลับ เราต้องตั้งใจต้องเต็มใจอ่ะเราต้องสู้ต้องเอาใจต้องใส่ใจนะลูกขายของเนี่ยหมึกย่างเรวดี57ป้าส้มเกลี้ยง ขายทุกวันค่ะ สองทุ่มครึ่งมาถึงเก็บตีสองครึ่งค่ะ 090-989-3467 เชิญค่ะ ถ้าใครหิวแวะได้ค่ะ มาชิมดูค่ะ ต้องมาชิมดู